สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีวิว LED Projector นะครับผมโมเดล V สิบ ครับผม LED Projector สาม ชั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีวงแหวน สาม ชั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับผม ดูที่วัสดุรอบๆกันก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้เป็น heat sink นะครับ ระบายความร้อนได้ดีเลยครับผม body ก็อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้อลูมิเนียมหมดเลยครับ ชิ้นเลนส์นะครับ ใสเลยครับ เลนส์แก้วนะครับผมอย่างหนาเลยครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับผม จะให้ความใสความเงาได้ดีกว่าครับผม ตัวนี้วัสดุดีมากครับ อลูมิเนียมนะครับ ป้องกันความร้อนสะสมนะครับผมไม่ทำลายตัวโคมเราด้วยนะครับ ชิ้นเลนส์ใสครับ ขั้วเป็นปลั๊กมาให้นะครับ แบบนี้นะครับขั้วติดตั้งง่ายครับผม จะเป็น step สาม step นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ trig switch นะครับ ก็คือ on off on off on off นะครับ ก็จะปรับ step ไปเรื่อยๆนะครับผม วงแหวน สาม ชั้นนะครับ ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับผม ไซส์ สามจุดห้า นิ้วนี่โมใส่รถได้ทุกรุ่นเลยครับ ไซส์วงแหวนตรงนี้นะครับ สองจุดห้า นะครับ วงถัดมาเป็น สาม นิ้วนะครับ วงนอกจะเป็น สามจุดห้า นิ้วนะครับผม การใช้งานนะครับผม ตัวนี้ถ้าเปิดไฟสูงนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่ากินไฟไม่มากนะครับผม เปิดไฟต่ำหรือว่าเปิดเป็นไฟ daylight นะครับ เปิดเฉพาะวงแหวนอย่างเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง วัตต์ครับผม ถือว่าประหยัดไฟมากเลยนะครับ ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยครับผม ตัวนี้นะครับ ทนกระแสได้ตั้งแต่ เก้าถึงยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยครับผม รถมอเตอร์ไซค์ รถบิ๊กไบค์นะครับผม รถยนต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะทดลองไฟให้ดูนะครับ จะให้เห็นสีวงแหวนของทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็จะให้ดู step ไฟนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นดูที่ step ไฟก่อนละกันนะครับผม ส่วนสีวงแหวนเดี๋ยวค่อยมาดูทีละตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ สว่างมากครับ เดี๋ยวผมจะลดแสงลงไปอีกนะครับ จะได้เห็นสีวงแหวนชัดๆนะครับ โอเคครับ เป็นน้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดเป็นลักษณะของไฟหรี่ไว้ก็ได้นะครับ เปิดเซตเป็นไฟ daylight ไว้ก็ได้นะครับผมใช้รถแล้วก็ให้ on อยู่ตลอดก็ได้ครับ กินไฟเก้าวัตต์นี่ถือว่าน้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดเป็นไฟต่ำนะครับ จะมี step ไฟตามนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เห็นแสงชัดๆนะครับ ผมถอยไฟออกมานะครับ ให้เห็นแนวของไฟนะครับ ตรงปลายจะมีสีแดงอยู่นะครับ คือห้องมืดนะครับ ตรงนี้ สว่างทั่วห้องนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟสูงนะครับ ไฟต่ำครับ ส่วน step นี้จะเป็นไฟแฟลชนะครับ โมเดลนี้ไฟจะมีสาม step เหมือนกันนะครับผม หรือจะเปิดเป็นไฟ daylight ไว้อย่างนี้ก็ได้ครับผม เป็นไฟหรี่อย่างเงี้ยนะครับ เซตเป็นไฟหรี่ไว้ได้นะครับ แสงจริงจะเห็นสีชัดกว่านี้นะครับ ด้วยความสว่างของชิปมันด้วยนะครับ นะครับ ดูค่าสีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู step ไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไฟแฟลชนะครับผม ตัวนี้ไฟสูงนะครับ สว่างมากครับ ตัวนี้จะเป็นไฟต่ำนะครับ แสงจะ drop ลงมานะครับ น้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับ วงแหวนสามชั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูสีต่อไปกันนะครับ ตัวนี้นะครับผม จะเป็นขาวแดงน้ำเงินนะครับ ดูนะครับ ดูสีของวงแหวนนะครับ ตัวนี้ไฟ เก้า วัตต์ เปิดเป็น daylight ไว้เลยนะครับ เป็นไฟหรี่ไว้ก็ได้ครับตรงนี้ ขาวแดงน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวดูสีต่อไปกันนะครับผม มาดูอีกเฉดหนึ่งกันนะครับ ตัวนี้เป็นม่วงน้ำเงินแดงนะครับผม ตัวนี้นะครับ สีจะเข้มๆขรึมๆหน่อยนะครับ ไล่โทนกันสวยเลยครับ ดูด้านหน้าเลนส์นะครับ นี่นะครับ โทนจะไล่กันแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูสีต่อไปกันนะครับ สีสุดท้ายนะครับ เขียวแดงน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวดูสีกันนะครับ ออกเฉดนี้นะครับ ตอนนี้ปรับ F แคบสุดแล้วครับ ไฟสว่างมากครับผม ประมาณนี้นะครับ เห็นชัดสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู step ไฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ทำไปตอนต้นคลิปนะครับผมก็คือจะมีสาม step นะครับ ตรงนี้นะครับ step แรกนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟสูง เดี๋ยวให้ดูแสงวงแหวนนะครับ นี่คือปรับสุดแล้วนะครับ สว่างมากครับ ดูเฉดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแฟลชนะครับ สำหรับโมเดลนี้นะครับ วี สิบ นะครับผมมีให้เลือกสี่สีนะครับ เป็นม่วงน้ำเงินแดงนะครับ ขาวแดงน้ำเงิน น้ำเงินแดงน้ำเงิน แล้วก็เขียวแดงน้ำเงิน เดี๋ยวจะมีลิงก์รูปเพิ่มเติมไว้ให้นะครับผมจะได้เข้าไปเลือกสีกันได้นะครับผม หรือถ้าอยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติมยังไงนะครับ สอบถามมาที่น้องแอดมินได้เลยนะครับผม เดี๋ยวทีมงานจัดการให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ